ธุรกิจร้านอาหารมีอะไรที่แบบเฉพาะตัวแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะดึงดูดลูกค้าได้คะ
พี่ว่าร้านอาหารเอาธุรกิจที่เราอยากได้คือ frequency เนอะสุดท้ายอยากให้เขามาบ่อยๆเพราะฉะนั้นพี่ว่ากลยุทธ์ในการวาง
อืม
marketing calendar ของเราเนี่ยมันจะมีความหลากหลายในการที่จะนำพาเขากลับมาหลาย ๆ รอบเนอะเช่น เราจะมีทั้ง value for money คือการันตีเรื่อง value เช่น บุฟเฟ่
อ่าบุฟเฟ่
นะทุกครั้งที่มีบุฟเฟ่คนก็จะมารอบางคนอยากได้อาหารใหม่ๆ
อืม
product ใหม่ ๆ อย่างเช่นตอนนี้วันนี้เราก็จะมีตัวของปิ้งจุ่ม คือเราเอาจุ่มแซ่บฮัทมาอยู่ในร่องซุป ในขณะที่กินพร้อมกับบาร์บีคิวปิ้งย่าง ก็จะได้อีกกลุ่มคนหนึ่งที่อยากได้ลองอะไรใหม่ๆนะหรือแม้กระทั่งบางทีเราอาจจะมี
ค่ะ อ่า
value อื่น ๆ ที่ให้ไป เช่น ถ้า value แบบชอบความสนุก เรามีโปรโมชั่นตอนนั้นเราทำก็ค่อนข้าง success คือคีบกุ้ง จ่าย50 บาท สามารถคีบแล้วแต่จะคีบได้กี่ชิ้นเลย
อ๋อ
มันก็จะเป็น value อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องลดราคาอย่างเดียวนะพี่รู้สึกว่า คำว่า value ไม่ใช่ลดราคา ไม่ใช่เราต้อง dump ราคาลงเพื่อให้ลูกค้า
ค่ะ
พอใจเหมือนจีบผู้หญิงคือเราไม่ใช่เปย์เงินอย่างเดียว สุดท้ายต้องเข้าใจจริงๆว่าตกลงเขาอยากได้อะไรคือเรามีเพื่อนเยอะเนอะคำว่าเพื่อนเยอะจริงๆมันเป็นกลยุทธ์นะคือพี่ว่าบาร์บีก้อนเองก็มีjourney
อืม <laughs> ค่ะ
ของเขาเนอะตั้งแต่ตอนสมัยแรก ๆที่มาเป็นมัสคอตตัวหนึ่งหน้าร้านนะเป็นเหมือน symbolic หนึ่งของร้านหลังจากนั้นมาเขาก็เป็น entertainer เนอะจะเห็นมัสคอตก้อนไปมีความสนุก
ค่ะ
ตอนนี้บาร์บีก้อนพี่มองว่ามันคือพี่อยากให้เป็นคน เพราะฉะนั้นเราเริ่มคบเพื่อนเยอะมากเพราะพอเรามีเพื่อนแบบนี้เราจะเข้าใจคนหลาย ๆ กลุ่ม นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงมีแคมเปญที่รู้สึกว่ามันมีความแบบหลากหลาย เพราะเราต้องการเป็นคนเราอยากให้ก้อนเป็นคนและเข้าใจคนจริงๆ
ค่ะ
มีคนถามเหมือนกันว่าอยากให้ก้อนเป็นอะไรพี่บอกว่าแน่ ๆ คือเราไม่ได้อยากให้เขาทันสมัย แต่ให้เขาอยู่ในสมัย เพราะ
อืม
ก้อนต้องเท่ากับ now นะเพราะเราเชื่อเรื่องนี้นะเราเชื่อเรื่องการทำมื้อนี้สุดการพูดถึงปัจจุบันขณะ
อืม ค่ะ
เหมือนกันบาร์บีก้อน BarBQPlaza คือ now เพราะฉะนั้น
ค่ะ
now เกิดอะไรขึ้น เราต้องอยู่ใน now ตลอดเวลา
ค่ะ
การที่เรามีมาสคอตหรือเราจริงจังกับการทำมาสคอตข้อดีอันหนึ่งคือเขาเป็นเหมือนตัวแทน คือเขาเป็นตัวแทนทั้งฝั่งลูกค้าและฝั่ง บริษัท
ค่ะ
เช่น บางทีลูกค้ารู้สึกอยากจะบอกอะไรกับบริษัท ฝากพี่ก้อนคอมเมนต์บอกฝากพี่ก้อนไปบอกผู้บริหารหน่อยนะ หรือฝั่งบริษัทเองอยากจะบอกอะไรกับลูกค้า การบอกผ่านคนคนหนึ่งเนี่ยมัน touch มากกว่านะมันสัมพันธ์กันมากกว่า เพราะฉะนั้นก้อนคือทูตคนนี้แหละเขาคือสะพานที่เชื่อมกันระหว่างสองฝั่ง
ค่ะ เป็นทูต อา